สปุย ทำไมตามันเป็นแบบนั้นวะ ฮะไม่ได้นอนเหรอ
อ๋อนั่นพี่
มัวแต่จอยได้หรือเปล่าเนี่ย แข็งเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ทำไรสปุยวันนี้ ผู้จัดการใหญ่
ใส่ถังน้ำมันเลทครับ
อูอีสานใต้ดำแต่งครับ
ย้ายแบตรถคันนี้แล้วก็ใส่ถังเลทถังน้ำมันเลท
ฮะ
ยับมันนี่แห้ง
แฮง นึกว่าจอยใดจนแบบไม่ได้หลับได้นอน
ว่าจะไปซื้อของแกก็รถสู้ขาดไปไม่ได้
นะ
อย่าเดิน ไกลเกิน
ไปซื้อไปจ้ะ
มันไม่มีรถพังหนุนรถสู้ขาดงั้นไปซื้อแล้ว
เดี๋ยว
รอเขาซื้อเขาต่อโซ่ให้
สวัสดีครับช่างเลิศ
ครับผม
โอ้นี่รัดคิวผมแล้วนี่
ฮะ
รัดคิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเลือกช่วงให้ช่างเขาใส่กระบะก่อนเดี๋ยวช่างมีงานทำ
เลื่อนช่วง นี่ เขามีแบบครับก็อย่างนี้เลยเจาะรูตามแบบนี้แหละนะครับ โอ้ 8E ตัวนี้ ช่างเลิศ รถผมอ่ะพวงมาลัยมันหนักแล้วอ่ะ พวงมาลัยมันหนัก เปลี่ยนอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ เปลี่ยนปั๊มบ่ฮะ
ปั๊มใหม่ไหมปั๊ม power
ปั๊ม ปั๊มเหมือนกันกับ 8E ไหม ปั๊มเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คนละปั๊มบ่
ไม่เหมือน8E กับ 8E เหมือนกันนะ
เย้จริงไหม
มันเขียนไม่เหมือนกันหรอก
อ๋อไม่เหมือนว่ะ
ลองถอดดูแล้ว
ไม่เหมือน เหมือนไหม
ไม่เหมือนหรอกไม่เหมือนนี้หรอก
เย้ผมเห็นมันก็อย่างนี้เองนี่
มันเหมือนกันจริงอยู่ข้างนอกแต่เฟืองเหมือนกัน
อ๋อ เฟืองไม่เหมือนกัน เนี่ยมันเข้าตรงนี้ออกตรงนี้เหมือนกันนะ 8C อ่ะ
เคยเปลี่ยนถอดให้ลูกค้าถอดจากเป็ดที่ใส่แล้วใส่ไม่ได้
นะ แล้วเคยซื้อปั๊มไหมเท่าไหร่ อัน
ก็เมื่อวานกินส้มตำกันเช้าก็เลยออกไปกินข้าวกลับมาสายแหละ
เองเคยซื้อปั๊มไหมเท่าไหร่
ผมไม่เคยซื้อ
วะ
แต่เชียงกงบอกเองให้ ก็ไอ้เดาอ่ะมันเคยซื้อของ8E ตอนนั้นน่ะ 8E เท่าไหร่5,000เนาะ5,000หรือ5,500
ไม่เหรอ
แย่เลย เสียเงินพันอีกแล้ว 8E
เย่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 
แย่มาก
มอไซค์ก็สู้ขาด
8E จุดเปราะของมันก็คือปั๊มน้ำนะครับ 7E ก็เหมือนกันนะครับ ปั๊มน้ำตรงนี้ นะครับชอบรั่ว ไปดูคันนี้หน่อย
นั่งนานเลย
นี่ก็ 8E ครับ โอ้ตัวนี้ ขอบ 17.5 ใช่เปล่า ใช่ เรเดียน 17.5 ถ้า 8E นะครับสังเกตตรงนี้มันจะเป็นโหนกนะครับ โอ้เพิ่งจะพ่นดำเสร็จนะครับนี่ กระบอกดำไทเท เนี่ยทำแบบนี้ดีนะครับ ยึดแน่นนะครับแล้วก็เสริมสาแหลกอีกนะครับ แน่น ไม่มีหลุด ข้าวเช้าเหรอ
เช้า
โอ้ย
เดียวพอธรรมยุทธ์ธรรมยุทธ์
วันนี้กินข้าวเช้า 11 โมงนะ คือไฟท้ายคันนี้นะครับใช้เขาจับแป้นแบบนี้นะครับ เชื่อมนะ จับแป้นแล้วก็เชื่อมด้วยนะ เนี่ย ทำแป้นจับแล้วก็ ดาม เพื่อความแข็งแรงต้องดามครับไม่ดามไม่ได้เพราะว่า ถ้าเราไม่ดามเนี่ยเราถอยอัดกองดินบางทีก็ เบี้ยวเลยนะครับ ต้องทำแบบนี้แหละนี่ อย่างนี้ก็ดีนะ ยึดนี่ดามตรงนี้ ตัวนี้เป็นรถชัยนาทนะครับ กระบะมีเนียม พวกอย่างนี้มันขนดินมันติดกระบะดีไหมดูอะ ตามเสาตามอะไรอะ ดูนี่เขาจะใส่ตัวนี้หรือเปล่าช่วย ถัง150 ลิตร ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว บางฝุ่นท้องช้างแน่นอนถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เสริมแหนบเยอะมากครับ แล้วรองอีกโอ้ สูงครับคันนี้ แปลงหน้ายังนี่ อ๋อ
แรงหน้าครับ
แปลงแล้วแต่
แรงแล้ว
กันชนอ่ะ
กันชนเอาไปแต่งเพิ่ม
อ๋อ
ต้อง จะเข้าอู่นี้แล้วมันต้องสุดพี่ถ้าไม่สุดไม่ให้ออกเลย โอเคบอก
โอเคบอก ขาดทุนไม่ว่า ลูกค้าต้องมาก่อน <laughs> ใช่ไหม สโลแกนอู่อ่ะ ฮะ ฮะ สโลแกนอู่บอกดิ
สโลแกนอู
เออ
เครื่องมือพังไม่ว่า
เออ
แต่ที่เสีย ไม่ได้
<laughs> ไปกินข้าวไปสมุด ไป
โจไว้ให้ลูกพี่ก่อน
หืม
ให้ลูกพี่กินก่อนเลย ผมไม่เน้นข้าวหรอก
บอก
ผมเน้นรำข้าว
เน้นรำ
เน้นรำ
งานไม่ทำรำอย่างเดียวสปุยเราสปุยมี FC เลยสปุย
ย้ำนะลูกพี่
ฮะ
ย้ำนะ อาการไม่ค่อยดี ไม่มีกระท่อมกินอาการไม่ดีเลย
ลืมซื้อกระท่อมมาฝากสปุยว่ะ
กินเบียร์เมื่อคืนเมา นอนร้องเพลงคนเดียวเมื่อคืน
นี่
รุ่นเขาว่าอีก เขาว่าโอ้ยนี่นอนร้องเพลงคนเดียวนะผมว่า
<laughs>
มาพี่ข้าว
ไปกินเลยกินเลย โอ้นี่ที่นอนสปุยเหรอ
ไม่ใช่อันนู้นที่นอนผมข้างบน
อ๋อ อันนี้ที่นอนใครนี่
อันนี้ที่นอนช่างเชล
ช่างเชล
นู่นไปดู
ฮะ
ที่นอนผมอยู่ชั้นสอง
โอ้
ตากอากาศที่นอนตากอากาศ
เอาเลย
สี่บายสี่บาย
สี่บาย ได้อะไรกิน
สีน้ำใบน้ำพี่ไหม
นี่ของผมนี่
ไหน
ต้นสะเดานี่
หมดเงินอีกแล้วกู ไม่ใช่
อืม
โอเคครับเดี๋ยวมา บอกราคาแปลงหน้าคันนี้นะครับน่าจะประมาณ120,000นะครับพี่น้อง ผมเคยแปลงมาแล้วนะครับประมาณนี้แหละ กันชนแพงไฟแพง นะครับ สุดนะคันนี้นี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวไม่รู้ใส่ฝั่งไหนนะ นี่6 ตันหรือเปล่าตัวนี้ หรือ4 ตันอ้วน ไม่แน่ใจนะ เอ๊ะรถผมมันจะใส่ได้ไหม4 ตอนไฟ4 ตอนแบบนี้ เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ